นะ ตะวันตัดสินใจแล้วนะ ว่าจะสอบ entrance ใหม่
ฮะ
ตะวันอยากหามหาลัยที่มันค่าเทอมถูกกว่านี้อะ แผนกอินเตอร์อะค่าเทอมมันสูงเกินไปอะ ตะวันไม่มีปัญญาหาค่าเทอมให้เขาหรอก
ไม่ได้นะตะวัน คณะเนี้ยเป็นคณะที่ตะวันอยากเรียนมาตลอดแล้วตะวันก็เอ็นติดแล้วก็ต้องไปต่อดิ เดี๋ยวนะจะช่วย ส่งตะวันเรียนเอง
ไม่ได้อะ น้าเองก็ต้องเรียนเหมือนกันนะ น้าจะเอาเวลาไหนมาหาค่าเทอมให้ตะวันล่ะ
เราเอ็นไม่ติด
ฮะ นี่ บ้าน่ะมันไปไม่ได้อ่ะน้าเนี่ยนะเอ็นไม่ติด ตั้งใจเรียนขนาดนั้นขยันอ่านหนังสือด้วยอ่ะ มันต้องติดสักคณะดิ
ก็น้ายื่นขอทุนน่ะ ผลการเรียนกับ portfolio ก็คงสู้คนอื่นไม่ได้จริงๆอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก รักการหางานทำ
นะ ไม่เป็นไรนะถ้างั้น เดี๋ยวเราค่อยสอบกันใหม่ปีหน้าก็ได้แต่ว่าปีนี้ หามหาลัยเปิดเรียนพลางๆไปก่อนเนาะ
ค่อยว่ากัน ตะวัน ตะวันจำที่เราเคยสัญญากันได้ไหม เราจะรักกันเราจะไม่ทิ้งกัน ตอนนั้นตะวันยังไม่ทิ้งเราเลย แล้วจะให้เราทิ้งตะวันได้ยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ จะทำให้ฝันของตะวันเป็นจริงให้ได้
ไม่อะ ยังไงตะวันก็จะไม่ปล่อยให้นะหางานทำคนเดียว ตะวันจะทำงานด้วยเราต้องช่วยกันสิเราต้องสู้ไปด้วยกัน เราต้องไปถึงในจุดสูงสุดให้ได้ถ้าไปถึงวันนั้นอะ ตะวันจะซื้อรถคันใหม่ให้ เอาให้หรูกว่าเดิมดีกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยดีไหม
ขอบใจขอบใจ แต่ไว้ก่อนเถอะ เราเอาตอนนี้ให้ผ่านไปให้ได้ดีสุดก่อน สำหรับเรานะ ไม่ว่าตะวันจะอยู่ที่ไหน เราก็จะอยู่ที่นั่นเราจะไม่ปล่อยให้ตะวันสู้คนเดียว วันนี้พรุ่งนี้ เราก็จะสู้ไปด้วยกัน
อืม สู้ไปด้วยกัน
สัญญา
สัญญา